ดีค่ะ เจอกันอีกครั้งแล้วนะคะ วันนี้จะมีเมนูอะไรมาดูกันนะคะ วันนี้แกงหอยขมค่ะ หรือภาษาอีสานบ้านเราก็คือ แกงหอยจูบจ้ะนี่จ้ะ สวยๆเลยนะคะล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะรอแกงเลยนะคะ แล้วเครื่องที่เราจะใส่นะคะ ก็จะมี เหมือนเดิมนะคะ ข้าวเบียร์ค่ะข้าวเบียร์ค่ะ คือเอาข้าวเหนียวไปแช่แล้วก็มาโขลกใส่พริก ใส่หอมแดงกระเทียมนะคะ มีเกลือนิดหน่อยนะคะโขลก นี่ค่ะ แล้วก็จะมีน้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้าค่ะ แล้วก็จะมีใบแมงลัก ใบชะพู ต้นหอมนิดหน่อยนะคะ แล้วก็จะมีนี่ค่ะ ฟักทอง ฟักทองนะคะ จะอร่อยมากเลยค่ะ แกงใส่หอยนะคะ เรามาลงมือกันเลยค่ะขั้นตอนแรกเราก็ต้องเอาอันนี้ลงก่อนนะคะ ต้องคนนะคะ จะได้ไม่ติดหม้อ เครื่องแกงลงก่อน นี่ค่ะ คนให้ข้าว ที่เราโขลกอะค่ะ มันเป็นแป้งนะคะ ให้มันแตกก่อนนะคะ ค่ะ พอแป้งมันออกจากกันแล้วเนี่ย เราค่อยเอาหอยลงนะคะ จับกันอยู่ โอเคค่ะ เอาหอยลงเลยค่ะ แกงหอยขมนะคะ หรือว่าแกงหอยจูบ คนต่อค่ะ เพื่อไม่ให้แป้งมันติดหม้อนะคะ ต้องคนนะคะ ข้าวที่เราโขลกอะค่ะ ข้าวอะ ภาษาบ้านเราก็จะบอกว่า ข้าวเบียร์ ข้าวเบียร์ ใช่ค่ะ ข้าวเบียร์ ตำข้าวเบียร์ได้แกงหอย นี่ค่ะ แล้วก็จะทิ้งเอาไว้นะคะ รอให้มันเดือด แล้วค่อย ลืมนะคะ ขอโทษทีใส่น้ำปลาร้าไปเลยค่ะ น้ำปลาร้านี่ก็จะมีน้ำปลาชูรส นิดหน่อยนะคะ แต่หนักน้ำปลาร้าค่ะชอบน้ำปลาร้า ล้างลงไปเลย นี่ค่ะ เสร็จแล้วโอ้ยหอมมากค่ะ ค่ะทิ้งเอาไว้แล้วค่อยมาเจอกันตอน ใส่ฟักทองนะคะ มาค่ะมาดูกันค่ะอ้าวทีนี้หม้อเดือดแล้วนะคะ หม้อเราเดือดเราก็จะ ใส่นี่ค่ะฟักทองค่ะ ทองลงไปเลยนะคะ บางคนอาจจะบอกว่าทำไมไม่ใส่พร้อมกับหอยใช่ไหมคะ คือไม่อยากใส่ตอนที่พร้อมกันนะคะกลัวมันฟักทองเราจะเปื่อยเกินไปแล้วเวลาเรา ทานแล้วมันไม่อร่อยอะค่ะ อยากให้มันเป็นชิ้นๆนะคะเวลาทานจะได้อร่อยนะคะ ทีนี้เราก็ ใส่แล้วก็ คนค่ะ ฟักทองลงข้างล่าง นี่ค่ะ นี่ค่ะ รอให้ฟักทองสุกนะคะ เดี๋ยวเราก็มาใส่ ใบชะพูแมงลักแล้วก็ต้นหอมก็เสร็จเลยค่ะ อ้าวตอนนี้ก็ฟักทองเราก็สุกแล้วนะคะเนี่ยสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ สวยงามมากแล้วเราก็จะใส่ใบชะพูค่ะ ใส่หอมทุกอย่างลงพร้อมกันเลยนะคะ นี่คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะใส่เข้าไป นะคะ อย่างนี้เองค่ะง่ายๆค่ะ แล้วก็ทิ้งเอาไว้ปิดฝาหม้อทิ้งไว้แล้วก็เสร็จเลยค่ะยกลงเลยค่ะพร้อมทานเลยค่ะ นี่ค่ะเสร็จค่ะ